สวัสดีครับ วันนี้ พามา เที่ยวชมโรงเรียนชุมแสงชนุทิศ ที่ทำงานของผมเอง นะครับ ในช่วงวันปิดภาคเรียน แล้วก็จะ เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียน ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดได้ มากน้อยเพียงใดแค่ไหน วันนี้ก็ พามาชม ความพร้อมของโรงเรียนมา ดูว่าโรงเรียนได้เตรียมการได้ รับมือเพื่อที่จะรองรับการเปิดภาคเรียน อย่างไรนะครับ ก็มีส่วน ที่มันเป็นความพร้อม ขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมกันนะครับสำหรับ นักเรียนสำหรับผู้ปกครองสำหรับชุมชน และพี่น้องประชาชนทั่วไปจะได้เกิดความ มั่นใจว่าโรงเรียนได้ทำอะไร มากน้อยเพียงใดแค่ไหน เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดภาคเรียนที่หนึ่ง แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะ เปิดภาคเรียนที่สอง ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ เปิดเรียนได้หรือไม่นะครับ สถานการณ์ขณะนี้ก็ อยู่ในช่วงที่นักเรียนหลายๆคนกำลัง รับวัคซีนนะครับ โรงเรียนก็ อยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมที่จะ เปิดภาคเรียนที่สอง ยังไงก็ เป็นกำลังใจ ให้กับนักเรียนทุกคนให้กับผู้ปกครองทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปชม การเตรียมความพร้อมของโรงเรียนที่จะ รองรับการเปิดภาคเรียนที่สองของ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่เป็นโซนด้านหน้าของโรงเรียนนะครับ ในช่วงนี้ก็ มีมาตรการในการดูแล เพื่อ รักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ ในทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะ รปภ.คนขยันเนี่ยลุงเล็กเนี่ยลุงเล็กนักเรียนรู้จักกันดีเลยเนี่ยลุงเล็กเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนคนในครอบครัวของนักเรียนนักเรียนรู้จักทุกคนนะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้าทางเข้าของโรงเรียนชุมแสงชนุทิศ ในวันนี้ครับ ถัดเข้ามาจากประตูด้านหน้าก็จะมี พื้นที่ที่เป็นส่วน ต้อนรับของโรงเรียนนะครับ มีน้ำตกมีอาคาร ที่สร้างเป็นที่ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า ชื่อว่าอาคารทัศถิตนะครับ อยู่ด้านหน้าของประตูด้านหน้าโรงเรียนครับ อันนี้คือโซนอาคารอำนวยการอาคารที่เป็น ห้องบัญชาการของโรงเรียนนะครับอันนี้ ที่เป็นอาคารสีส้มๆเนี่ยนะครับนะสองหลังเนี่ยจะเป็นอาคารอำนวยการของโรงเรียน ที่จะบริหารจัดการโรงเรียนในในทุกเรื่องนะครับอันนี้คือ สภาพพื้นที่ของโรงเรียนณวันนี้ครับ อาคารหลังนี้เป็นอาคารอำนวยการครับอาคารที่ เป็นศูนย์บัญชาการกลางของโรงเรียนนะครับเป็นที่ทำงานของ ผู้อำนวยการเป็น ส่วนของสำนักงานงบประมาณ เป็น อาคารที่ เป็นศูนย์กลางของโรงเรียนว่างั้นนะครับ ตัดภาพมาด้านนี้จะเห็นอาคารเรียนหลังใหม่นะครับอาคารเรียนหลังใหม่ชื่อ ซึ่งเป็นอาคารเรียนหลังที่เจ็ดของโรงเรียนนะครับตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมตอนนี้กำลังเตรียมการเพื่อที่จะรองรับการเปิดภาคเรียนภาคเรียนที่สองนะครับ คงจะได้ใช้กันในภาคเรียนที่สองของปีการศึกษานี้อันนี้คืออาคารเรียนที่เราเพิ่งสร้างเสร็จ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ ตรงนี้คือลาน หน้าหอประชุมแสงประสานใจครับ เป็นลานที่โรงเรียนใช้เป็นพื้นที่สำหรับการ ทำพิธีหน้าเสาธงในทุกวัน ในกรณีที่มีการเปิดเรียนปกตินะครับอันนี้คือ ลานหน้าหอประชุมซึ่ง หอประชุมชื่อหอประชุมแสงประสานใจนะครับ ทางด้านตะวันออกของหอประชุมก็จะเป็นอาคารเรียนห้านะครับอาคารเรียนห้า ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโดมสนามกีฬานะครับเป็นโดมอเนกประสงค์ ซึ่งปกติก็จะเป็นการเรียนการสอนในส่วนของ สาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษานะครับครับนี่คือสภาพพื้นที่ณปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่าอาจจะเงียบเหงานิดหน่อยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อม ที่จะเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่สองอย่างเต็มที่นะครับจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เสียงเครื่องตัดหญ้า นะครับเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนอย่างเต็มที่ นะครับอันนี้คือสภาพพื้นที่ณปัจจุบันนะครับเป็นอย่างนี้ครับ ถัดมาด้านนี้เป็นอาคารเรียนสามครึ่งหลังนะครับเป็นอาคารสมัยเก่านะครับ ซึ่งก็ชำรุดทรุดโทรมพอสมควรซึ่งขณะนี้ทางโรงเรียนได้ขออนุญาต รื้อถอนละแต่ว่า ยังไม่ได้ทำการรื้อถอนก็ยังใช้พื้นที่นี้ยัง สามารถจะใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับอันนี้คืออาคารเรียนสามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนที่อื่นๆอีกเพิ่มเติมนะครับว่าโรงเรียนได้เตรียมความพร้อมที่จะเปิดภาคเรียน รองรับการเปิดภาคเรียนของนักเรียนในภาคเรียนที่สอง แบบไหนอย่างไรนะครับตอนนี้ขณะนี้ทางฝ่ายบริหารทางคณะคุณครูก็ได้ มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านเพื่อ จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อย่างดีแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับอันนี้คือมาตรการที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการแล้วก็พยายามจะรองรับการเปิดภาคเรียนให้ดีที่สุดครับ นี่คือโซนส่วนที่เป็น สนามกีฬา สนามกีฬาสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ ทางด้านทิศใต้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นอาคารเรียนสี่นะครับอาคารเรียนสี่ ซึ่งจะเป็นการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับอันนี้คืออาคารเรียนสี่นะครับ สภาพตรงนี้ก็จะมองเห็นอาคารเรียนใหม่ซึ่ง สวยเด่นเป็นสง่า อยู่ ในท่ามกลางของอาคารเรียน อาจจะเก่านิดนึงซึ่งโรงเรียนมีอายุ อยู่ยาวนานพอสมควรนะครับ ตัดภาพมาด้านนี้จากสนามฟุตบอลทางด้านทิศตะวันตกของสนามฟุตบอลจะเป็นอาคารอาคารเรียนหกครับซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ทางด้านโน้นอาคารเรียนหกอันนี้คือสภาพของ โรงเรียนณปัจจุบันครับ ศาลาที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นศาลาที่ใช้เป็น ประลัมพิธีในการจัดงานของโรงเรียนถ้าใช้พื้นที่ที่เป็นส่วนของสนามกีฬาหรือสนามฟุตบอล ในการจัดกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ก็จะใช้ศาลาซึ่งศาลานี้ ชื่อว่าศาลานิวัฒน์อนุสรณ์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแสงชนุทิศคือท่าน ผู้อำนวยการนิวัฒน์พรหมสอนนะครับเป็นที่ระลึกสร้าง ทางคณะศิษย์เก่าได้ สร้างเป็นที่ระลึกกับท่านเพราะว่าท่านเป็นผู้สร้างคุณูปการ อย่างมากมายให้กับโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็อันนี้สร้างเป็นที่ระลึกเพื่อ ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านครับอันนี้คือศาลานิวัฒน์อนุสรณ์ครับ อ่านี่คือสภาพของโรงเรียนณวันนี้นะครับวันที่ที่โรงเรียนปิดภาคเรียนแล้วก็วันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับอ่าอันนี้คือสภาพณปัจจุบันเดี๋ยวจะพาไปดูอ่าสิ่งที่เป็น เปรียบเสมือนสิ่งที่ เป็นหัวใจเป็นที่เคารพสักการะของ ชาวชุมแสงชนุทิศ พร้อมกันครับอยู่ทางด้านทางด้านโน้นนะครับทางด้านโน้นทางด้านตะวันออกสุดซึ่งเดิมเราใช้เป็นประตูทางเข้าโรงเรียน สมัยก่อนนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้การคมนาคมทางด้าน อีกด้านหนึ่งสะดวกกว่าก็เลยเปลี่ยนพื้นที่ด้านหน้าของโรงเรียนอีกเป็นอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งที่ เป็นเสมือนหัวใจเป็นสิ่งที่ชาวชุมแสงชนุทิศ ให้การเคารพสักการะและก็ยึดมั่นศรัทธามาโดยตลอดครับ เดี๋ยวพาไปครับ พามาดูพื้นที่ด้านหน้าเดิมนะครับเดิมอดีตใช้พื้นที่ด้านนี้เป็น เป็น ทางเข้าของโรงเรียนซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำน่านนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมแสงชนุทิศนะครับก็มี หอพระพุทธรูป นามว่าพระพุทธภัทรมหามงคลซึ่ง หอนี้สร้างขึ้นมาในสมัยที่ เฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับก็นานพอสมควรก็เป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่เคารพสักการะของชาวชุมแสงชนุทิศ ถัดมาด้านนี้ตัดภาพมาด้านนี้ก็จะเห็น มีศาล ของ พ่อปู่ขุนหาญชนุทิศ ซึ่งเราชาวชุมแสงชนุทิศก็ เชื่อมั่นและศรัทธาว่าท่านเป็น เทพที่ ดูแลคุ้มครองรักษา ชุมสองชุมแสงชนุทิศให้อยู่รอดปลอดภัยมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิ่งที่เคารพสักการะพวกเรามา อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ก็ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานกับพ่อปู่ขุนหาญชนุทิศ สถานที่บริเวณนี้ก็เป็นที่ เปรียบเสมือนกล่องดวงใจเปรียบเสมือนกับศูนย์รวมจิตใจศูนย์รวมความศรัทธาของลูกฟ้าแดงชาวชุมแสงชนุทิศอันนี้คือสภาพด้านหน้าเดิมนะครับปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางนะครับแต่ว่า ความเชื่อมั่นความศรัทธาของ นักเรียนของครูของผู้ปกครองต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อสิ่งที่เราเคารพสักการะก็ยังคงเหมือนเดิม ฉายภาพให้เห็นภาพบรรยากาศของ วันโรงเรียนปิด และก็เตรียมความพร้อมที่จะเปิดภาคเรียนใน วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้คือสภาพของ โรงเรียนชุมแสงชนุทิศณวันนี้ครับ สรุปสุดท้ายนะวันนี้ก็อยู่ที่ลาน หน้าหอประชุมแสงประสานใจนะครับ วันนี้ได้ พาชมโรงเรียนในช่วงการปิดภาคเรียน แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่สอง ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าที่จะมาถึงนะครับ ก็ให้ท่านผู้ปกครองให้นักเรียนให้ชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอชุมแสง และก็พื้นที่บริการของโรงเรียนได้เกิดความมั่นใจว่า โรงเรียนจะ ดูแลและจัดการเรียนการสอนสำหรับบุตรหลานของท่านและ ดูแลเรื่องความปลอดภัย รับผิดชอบต่อสังคมอย่างดีนะครับก็ให้เกิดความมั่นใจนะครับวันนี้ก็คง จากลาไปจากภาพนี้นะครับที่หน้าหอประชุมแสงบันดาลใจกับ ท้องฟ้าอันมืดครึ้มครับ